ร่วงหมดแล้ว ไม่มีใบไม้เลย ผมยังไม่ได้พาทุกคนมาเจอตอนที่มีน้ำแข็งเลย เพราะว่าวันนี้มันก็ยังไม่มีน้ำแข็งนะ เมื่อกี้ผมถามพี่เมื่อกี้พี่เขาบอกว่า ไม่แน่พรุ่งนี้อาจมีก็ได้ เนี่ยทางแบบนี้ห้ามข้ามเด็ดขาดนะทุกคน มันจะมีป้ายสีแดง ถ้าทุกคนมาแบบว่าไม่ชะลอรถอะแล้วก็ข้ามไปเลย ไม่ชะลออะแล้วก็ขับไปเลยอะขับอย่างเดียวเราจะ กูจะไปอย่างเดียวกูไม่ชะลอเลยสักนิดนึงผมบอกแล้วว่าถ้าตำรวจเห็นนะทุกคนโดนตำรวจ เรียกจับแน่นอนครับผมทุกคนอันตรายมากๆนะครับ แล้วกล้องเขาก็ใช้ได้ด้วยนะ ไม่ใช่ ใช้ไม่ได้ทุกคนกล้องเขาใช้ได้เลยนะ ยิ่งคุณขับรถแบบว่าผ่าอะไรเงี้ย เจอกล้องจับได้คุณ ถือว่าเป็นดวงซวยของคุณเลย <laughs> นะครับ สวัสดีทุกๆคนตอนเช้าๆกันด้วยนะครับผมทุกคนคือว่าวันนี้หนาวทุกคน มันหนาวอีกแล้ว ผมดู6องศาผมทุกคนยังไม่ติดลบนะครับแค่6องศาผมก็หนาวแล้วนะครับผมทุกคน โอ้ยทุกคน ยังไงตอนเช้าๆก็ขอให้ทุกคนกินข้าวกันอย่างอร่อยอร่อยกันด้วยนะครับผมทุกคน นี่ผมว่าต้นสนแน่นอนทุกคนแต่ผมก็ดูไม่ออกหรอกว่าต้นอะไร <laughs> โอ้ทุกคนเย็นมากเลย นี่จะเป็นบริษัทของอะไรไม่ผมก็ไม่แน่ใจนะผมทุกคน โอ้โหเมื่อคืนผมนอนทุกคน ผมนอนแบบว่าไม่เปิดฮีตเตอร์นะ นอนธรรมดาผมนึกว่ามันจะไม่หนาว ตกดึกโอ้โหพระเจ้าต้องตื่นมาเปิดฮีตเตอร์ทุกคนมาเปิดเครื่องทำความร้อนอ่ะทุกคน มันหนาวมากเลยไม่ไหว งั้นผมนอนไม่หลับแน่ๆเลยทุกคนผมต้องตื่นมาเปิดครับเพราะนะครับผมทุกคน โอ้ย ดูทุกคนดูต้นไม้ใบไม้ร่วงหมดแล้ว นี่ใบไม้ร่วงเพราะมันเป็นฤดูหนาว เห็นว่าร่วงหมดแล้ว ไม่มีใบไม้เลย ผมยังไม่ได้พาทุกคนมาเจอตอนที่มีน้ำแข็งเลยเพราะว่าวันนี้มันก็ยังไม่มีน้ำแข็งนะ เมื่อกี้ผมถามพี่เมื่อกี้พี่เขาบอกว่า ไม่แน่พรุ่งนี้อาจมีก็ได้ เดี๋ยวต้องดูกันเดี๋ยวถ้ามีน้ำแข็งอะไรเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ทุกคนได้ดูกันครับทุกคนจะได้เห็นกันด้วยครับผมทุกคน มันไม่ใช่หิมะไงแต่มันก็เป็นน้ำแข็งอะคือว่าแข็งหน้ารถอะไรเราแข็งหมดเลยที่เป็นไอน้ำอะไรหน้ารถเราก็จะแข็งหมดเลยอะ มา เอารถมาทุกคน โอ้ย รถอะไรไม่รู้รถนักเรียนหรือเปล่า การ์ตูนเต็มเลยครับผม เนี่ยผักแห้งหมดเลยนะครับ ทุกคนดูดิ เพราะว่าที่โกดังเราปลูกผักไว้ก็ตายหมดนะเพราะว่ามันไม่มีแดดอ่ะมันหนาวแล้วก็ไม่มีแดดมันก็เลยตายนะครับ นี่บรรยากาศที่บ้านที่ญี่ปุ่นทุกคนดูบ้านเขาจะเป็นล็อกๆดีมากเลยเพราะว่าบ้านประเทศญี่ปุ่นเขาทำได้สวยมาก หลังคาอะไรเขาทำได้เนียนมากแล้วก็พวก สิ่งรอบข้างอะไรเขาก็ทำได้เนียนมากทุกคน สวยมาก ผมอยากจะพาทุกคนเดินเข้าไปข้างในลึกๆสุดซอยปากซอยอะไรมากเลย แต่ก็อีกแป๊บนึงผมก็จะต้องเข้างานแล้วทุกคน นะทุกคนดูบรรยากาศบ้านเขานี่ สวยมากทุกคนดู ทุกคนดู ว้าว ลมเย็น ผมว่าถ้าประมาณนี้ก็ดีนะ มันไม่ต้องเย็นมากกว่านี้โอ้โหทุกคนต้องหนาวแน่ เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้นไปนะ เวลาเราขึ้นไปส่งไปรษณีย์อะไรก็จะไปทางนี้ครับผมทุกคน มันอ้อมไปฝั่งนู้นมันจะเป็นไปรษณีย์ฮะอยู่ ผมเคยถ่ายไปรษณีย์ให้ทุกคนได้ดูกันเลยนะ อีกา โอ้ทุกคนหนาว โอ้ยหนาวมากเลยทุกคน เนี่ยทางแบบนี้ห้ามข้ามเด็ดขาดนะทุกคนมันจะมีป้ายสีแดงถ้าทุกคนมาแบบว่าไม่ชะลอรถอะแล้วก็ข้ามไปเลยแล้วถ้าทุกคนมาแล้วไม่ชะลอนะทุกคนข้ามไปเลยนะแล้วถ้าตำรวจมาเห็นนะผมบอกเลยว่าทุกคนจะโดนหนักแน่โดน แรงเลยแหละเพราะว่าการทำอะไรนิดหน่อยๆของญี่ปุ่นมันจะกฎหมายญี่ปุ่นจะแรงมากนะผมทุกคน ต้อง ดูป้ายสีแดงให้ดีนะครับผมทุกคนถ้าทุกคนขับไปแบบว่า ไม่ชะลออ่ะแล้วก็ขับไปเลยอ่ะขับอย่างเดียวเราจะ กูจะไปอย่างเดียวกูไม่ชะลอเลยสักนิดนึงผมบอกแล้วว่าถ้าตำรวจเห็นนะทุกคนโดนตำรวจ เรียกจับแน่นอนครับผมทุกคนอันตรายมากๆนะครับ โอ้โหทุกคนไม่ไหวหนาว ตอนแรกผมดูมัน6องศาแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้กี่องศาแล้วทุกคน แล้วผมไม่ได้ใส่ถุงมือหนาวด้วยทุกคนดูดิ อย่างเย็นนะ โอ้ยพระเจ้า โอ้ ทุกคน ต้องรีบกลับแล้ว ทุกคนนะวันนี้วันจันทร์นี่นะก็เป็นวันเริ่มงานของทุกคนนะครับผมทุกคน ขอให้ทุกคนเริ่มงานกัน เป็นการเริ่มงานที่ดีนะครับ นะสำหรับวันจันทร์นะครับผมทุกคน โอ้ทุกคนไม่ไหว ผมว่าจะเดินพาทุกคนไปในข้างในนู่นไม่ไหวทุกคนหนาว เย็นจิ๊บ โอ้ย นี่จะเป็นบริษัท ของอะไรไม่รู้นะครับ แต่ก่อนอะผมตอนที่ผมเดินมาแต่ก่อนเช้าๆตอนที่ผมมาหน้าร้อนเนี่ยผมจะเห็นเขาเผากระดาษอยู่ตรงนู่นเห็นไหมที่เผากระดาษเขาเจ๋งนะ แล้วทุกคนสังเกตดูที่ญี่ปุ่นนะครับ ทุกคนจะขับรถเลยอะไรทุกอย่างทุกคนต้องดูดีๆนะเพราะญี่ปุ่นมีกล้องเยอะมาก แล้วกล้องเขาก็ใช้ได้ด้วยนะไม่ใช่ ใช้ไม่ได้ทุกคนกล้องเขาใช้ได้เลยนะ ยิ่งคุณขับรถแบบว่าผ่าอะไรเงี้ยเจอกล้องจับได้คุณ คือว่าเป็นดวงซวยของคุณเลย <laughs> นะครับ อุ้ยหนาว เย็นเจี๊ยบเย็นเจี๊ยบเลยครับผมทุกคน บอส โอเคทุกคนก็ประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวผมก็จะไปหาอะไรกินก่อนแล้วทุกคนยังไงก็สวัสดีนะครับ เดี๋ยว ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับผมทุกคน บ๊ายบาย ทุกคนนี้ตอนเที่ยงนะครับเราก็กินข้าวเสร็จเราก็จัดกาแฟครับผมทุกคน โอ้ ดูลุงกรทำที่ปลูกผักเอาไว้ ทุกคนดูโคตรเจ๋งอะเพราะว่ามันหนาวไง แต่ยังไงก็ไม่รอดเหมือนว่ามันจะตายแล้วนั่นเริ่มตายแล้วทุกคนมันหนาว กระบองเพชรอย่างใหญ่ทุกคนเบลเลอร์เลยทุกคนดูดิ โอ้โห กระบองเพชรยักษ์ เนี่ยทุกคนกระบองเพชรยักษ์ครับผม กระบองเพชรอย่างใหญ่ ดูดิ กระบองเพชรใหญ่ครับผมทุกคน ลุงกรทำไว้นะครับผม ตอนเที่ยงก็ขอให้ทุกคนกินข้าวกันอย่างอร่อยๆด้วยครับผมทุกคนแล้วก็ตั้งใจทำงานกันด้วยครับ นี่เขามาส่งของ บ้านฝั่งนี้ทุกคน เขามาส่งของทุกคนดู รถส่งของญี่ปุ่นโคตรเจ๋ง รถส่งของประเทศเขาเจ๋งมากทุกคน มันสามารถยกขึ้นข้างบนได้ไง ดู โคตรเท่ สุดยอด ขนาดเข้าสู่ตอนเที่ยงแล้วยังหนาวอยู่เลย เย็น แต่ตอนนี้กำลังเย็นพอดี เพราะว่าเริ่มมีแดดแล้ว